สวัสดีครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ เหรียญ1 บาทนะครับ ของรัชกาลที่ 10นะครับ รัชกาลที่ 10นะครับ อันนี้แบบปกตินะครับ จะให้ดูก่อนนะครับ ตัวอย่างนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ เหรียญ1 บาทนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญแบบนี้นะครับ ปกติยัง นะครับ ประเทศไทยนะครับพ.ศ.นะครับ2561นะครับ1 บาทนะครับ ทางร้านจะประกาศรับซื้อนะครับ ลูกค้าท่านใดมีนะครับ กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ แบบนี้แบบปกตินะครับ ยังไม่รับนะครับ ผลิตเป็นจำนวนมากนะครับ เยอะมากๆนะครับ การผลิตนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ปกติยังไม่รับนะครับ เหรียญ1 บาทนะครับ เห็นไหมครับ ประเทศไทยนะครับพ.ศ. 2561นะครับ2561นะครับ1 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตัว ที่ผมประกาศนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีนะครับ ผมรับซื้อนะครับ เหรียญละ 1,000 บาทนะครับ อันนี้แบบนะครับ แบบปกติอยู่ ซ้ายมือนะครับ ขวามือไม่ปิดปกตินะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ขวามือนะครับ นี่ ทางร้านประกาศรับซื้อนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับถ้าสังเกตนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันนะครับ เหรียญ1 บาทนะครับ รัชกาลที่ 10นะครับ เห็นไหมครับพ.ศ.เหมือนกันนะครับ ประเทศไทยนะครับ2561นะครับ1 บาทนะครับ ลูกค้าลองนะครับ ผมอธิบายให้ฟังนะครับ ให้ลูกค้าจับนะครับ จับมุมนี้นะครับ ให้ชัดนะครับ และลูกค้าหมุนเลยนะครับ จับเสร็จแล้วหมุนลงไปนะครับ เห็นไหมครับ ลูกค้านะ ขวางนะครับ เกือบขวางนะครับ ยินดีรับซื้อเหรียญละ 1,000 บาทนะครับ ลองดูนะครับ ลองเอาเหรียญมาจับดูนะครับ เกือบขวางนะครับ ทางร้านยินดีรับซื้อนะครับ 1,000 บาทนะครับ เหรียญนี้นะครับ ของรัชกาลที่ 10นะครับ ของรัชกาลที่ 10นะครับนี่ ยินดีรับซื้อนะครับ กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ เหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับ เหรียญปั๊มผิดพลาดปกติยังไม่รับนะครับปกติผลิตมาเยอะนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมให้จับให้ดูในมั่นคงนะครับแล้วหมุนเลยนะครับเห็นไหมครับ ขวางนะครับให้ดูนะครับ จับตรงมั่นคงแล้วหมุนนะครับ เห็นไหมครับ ขวางนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ขวางนะครับ จับให้มั่นคงนะครับแล้วก็หมุนนะครับ หมุนไปเลยเห็นไหมครับ เสียงขวางเกือบขวางนะครับ 1,000 บาทนะครับยินดีรับซื้อนะครับลูกค้าท่านใดมีนะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ 1,000 บาทนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับด้านล่างนะครับใต้คลิปนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ 1,000 บาทนะครับ ยินดีรับซื้อนะครับเหรียญปกติไม่รับนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับลองจับเหรียญดูแล้วพลิกนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับยินดีรับซื้อนะครับ